วิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนวิธีการหาเงินเข้าบัญชีของ truemoney Wallet นะครับก็เป็นกิจกรรมสุ่มรับเงินฟรีนะครับแล้วก็มาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาด้วยนะครับเผื่อใครที่สนใจรับโค้ดอั่งเปานะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มาสอนหาเงินเข้าแอปพลิเคชัน truemoney Wallet นะครับผมนะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีแอปพลิเคชัน truemoney Wallet เอาไว้รับเงินนะครับแล้วก็ถอนเงินนั่นเองนะครับผมนะก็ให้เราเปิดบัญชีของแอปพลิเคชัน truemoney Wallet ให้เรียบร้อย จากนั้นก็นะครับให้เรานั้นเข้ามาที่หน้ากิจกรรมนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทางแอปพลิเคชัน truemoney Wallet ได้ทำการจัดไว้ทุกคนนะเห็นไหมเยอะมากทุกคนนะกิจกรรมเหล่านี้ทุกคนนะก็เริ่มแรกเลยนะครับกิจกรรมเช็คอินก่อนเลยดีกว่านะเพื่อที่ว่าเราจะรับเงินฟรีก่อนตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยไปเข้าร่วมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ต้องใช้เงินขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทเนาะแล้วก็ระบบก็จะโอนคืนให้กับเราต่อนะครับก็วันนี้นะครับก็เช็คอินต่อนะครับได้มาอีกหนึ่งบาททุกคนเห็นไหมแล้วก็เงินก็เข้ามาทันทีนะครับหนึ่งบาททุกคนจาก Alipay เช็คอินนะครับกด Got it นะพรุ่งนี้ถ้าผมเช็คอินต่อจะได้อีกประมาณสองบาทตรงนี้ทุกคนนะ ต่อมาทุกคนนะก็มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ต่อเลยนะครับก็คือกิจกรรมรับเงินหมื่นนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็คือจะหมดเขตอีกสามชั่วโมงนะทุกคนนะใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมก็รีบก่อนทุกคนนะรีบทำก่อนนะก่อนที่มันจะหมดเขตไปเนาะก็ให้เรานั้นเลือกของรางวัลของรางวัลก็จะมี สี่หมื่น บาทกับห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทมีสองร้อยรางวัลแล้วก็ สี่หมื่น บาทมีหนึ่งรางวัลด้วยกันนะครับเราเลือกรางวัลได้ทั้งสองเลยนะแต่ว่าต้องทำทีละ ทีละรางวัลนะก็คือทีละชิ้นนั่นเองเราเลือกชิ้นแรกนะครับแล้วก็เราก็กดโอนเงินหนึ่งสตางค์นะครับก็คือกดคำว่ากดเลยหนึ่งสตางค์เท่านั้นนะครับแล้วก็ทำการโอนเงินหนึ่งสตางค์นะครับแล้วก็ระบบจะโอนเงินให้กับเราคืนทันทีอยู่ที่หนึ่งสตางค์นะครับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นเนาะแล้วก็รอดูว่าเราจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าถ้าหากว่าเราอยากดูผลก็วันที่หกมกราคมสองห้าหกแปดนี้ทุกคนนะก็ทางอ่าทางกิจกรรมเขาจะประกาศไว้ที่หน้าแฟนเพจของ truemoney Wallet นะครับผมนะแล้วก็ไปเลือกของวันที่สองต่อแล้วก็ทำตามแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ต่อมาคือเป็นกิจกรรมนี้ทุกคนนะกิจกรรมนี้ก็สามารถที่จะกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ถ้าคุณกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้คุณก็จะสามารถโอนเงินได้หนึ่งสตางค์แล้วก็คุณจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้เป็นสองสิทธิ์ด้วยกันถ้าคุณเข้ามาโดยตรงจะได้แค่สิทธิ์เดียวนะครับวันนี้ทุกคนนะก็มีอีกสิบเจ็ดสิทธิ์ด้วยกันแล้วก็มีเงินอีกสามบาทเดี๋ยวเราจะทำการกดเล่นเกมตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำการกดสุ่มเงินนะตั้งแต่ศูนย์บาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะครับอ่าห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับมาดูกันว่าผมได้เท่าไหร่กันนะครับได้มาสองบาทด้วยกันตรงนี้นะครับแล้วก็กดลุ้นเงินรางวัลต่อนะเพราะว่า กิจกรรมนี้สามารถถอนเงินขั้นต่ำได้อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับขั้นต่ำเนาะสูงสุดครั้งละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับใครที่เห็นโอกาสนี้ทุกคนนะรีบเลยทุกคนนะก่อนที่จะหมดเขตวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคมนี้แล้วนะครับผมนะฉะนั้นก็ใครที่มีสิทธิ์น้อยทุกคนนะหมายถึงว่ามีหัวใจตรงนี้น้อยนะครับเหลือน้อยแล้วนับก็รีบไปชวนนะครับคนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับให้เขามาเข้าร่วมผ่านลิงก์เชิญของเรานะครับแล้วก็ถ้าเขาเข้าร่วมมาแล้วเราก็จะได้หนึ่งสิทธิ์เขาก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์เหมือนกันนะครับก็ถือว่าแฟร์ๆกันเท่ากันนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามากดเล่นกันต่อได้เลยตรงนี้นะครับผมนะ กิจกรรมนี้ทุกคนนะผมต้องบอกเลยนะครับผมนะก็คือว่าถ้าว่าใครนะครับผมนะคือไม่ได้เชิญเพื่อนคือมีแค่สองสิทธิ์ที่เราได้รับมานั้นแล้วก็จะถอนนั้นคือต้องให้ได้ยี่สิบบาทนะถ้าไม่ได้ยี่สิบบาทนั้นคุณต้องไปหาสิทธิ์เพิ่มด้วยการแนะนำเพื่อนเท่านั้นไม่มีวิธีอื่นนะนอกจากการที่เราต้องไปแนะนำเพื่อนให้เข้าร่วมกิจกรรมนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมนะก็อย่าไปดูนะครับว่าเออคนนั้นเออทำไมคนนั้นทำได้เยอะทำไมคนนี้ทำได้น้อยนะอย่าไปจับผิดใครเนาะเรามาดูตัวของของเราเองทุกคนนะทำไมเราถึงได้น้อยเราต้องไปหาโอกาสไปหาวิธีที่จะไปเชิญให้ได้เยอะนะครับให้ได้เร็วที่สุดก่อนที่จะหมดเขตไปวิธีมีหลายวิธีผมเคยแชร์ในหลายคลิปที่ผ่านมาแล้วทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ในกลุ่มหาเงินฟรีใน Facebook หรือการทำคอนเทนต์ลงในช่อง YouTube ลงในช่องลงใน Facebook Reel ลงใน Instagram Reel นะคุณไปทำได้เลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้คนเขาเข้าถึงนะครับ ลิงก์ของคุณนะแล้วก็วิดีโอของคุณหรือโพสต์ของคุณนะครับแต่ว่าอย่าไปโกหกใครนะคือต้องบอกตรงๆนะว่าถ้าเขากดผ่านคุณนั้นเขาจะรับเงินคืนแล้วก็เขาก็จะได้อีกหนึ่งสิทธิ์เข้ามาทุกคนนะไม่ใช่ว่าบางคนว่าเออสมัครผ่านลิงก์เราได้ไปหนึ่งร้อยบาทเลยมันไม่มีทุกคนนะเออมันไม่มีทุกคนนะที่ว่าสมัครปั๊บได้มาหนึ่งร้อยไม่ใช่นะเราต้องไปสุ่มเองนะโอกาสของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็ได้ศูนย์บาทบางคนได้สองบาทบางคนก็ได้ห้าบาทนะเหมือนผมเองนะยังไม่เคยได้หนึ่งร้อยบาทเลยจากการกิจกรรมสุ่มนี้นะ แกผมสุ่มไปประมาณ หนึ่งพัน กว่าเลยทุกคนนะได้สูงสุดเพียงแค่ห้าสิบบาทเองทุกคนนะต่อครั้งทุกคนนะฉะนั้นนะครับผมนะคือเราก็ต้องบอกตรงๆนะเพราะว่า มันมีผลต่อเราด้วยนั่นเองนะครับผมนะความน่าเชื่อถือของเรานะครับผมโอเคเนาะฉะนั้นก็ถ้าใครที่ฟังตรงจนถึงตรงนี้แล้วนะครับรีบทุกคนนะไปทำการ กดชวนเพื่อนแล้วก็ทำการกดคัดลอกลิงก์นี้นะครับหรือจะไปแชร์เป็น คิว อาร์ Code บันทึกก่อนนะแล้วก็ไปแชร์เป็น คิว อาร์ Code ให้เขาสแกนนะผ่าน คิว อาร์ Code ของเราแล้วก็มาลุ้นก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับยังเปิดอยู่นะในส่วนของโบนัสทุกคนนะก็คือว่าใครเชิญครบหนึ่งร้อยคนรับไปห้าร้อยบาทเลยทุกคนนะแล้วก็ถ้าเชิญ หนึ่งพัน คนเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ก็รับไป ห้าพัน บาทเลยทุกคนนะอันนี้คือถ้าใคร ทำงานทำงานหมายความว่าไปเชิญให้คนเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เยอะนะได้ครบตามเป้าที่เขาวางไว้นะคุณก็จะได้รับโบนัสตรงนั้นเลยนะครับผมนะก็นะครับผมอย่าไปแข่งขันกับใครนะให้เราแข่งขันกับตัวเองนะช่องทางการหาเงินนะช่องทางการโปรโมทมีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook อย่างที่ผมบอกนะ Telegram ก็ได้นะ วี เค Discord นะอันนี้คือเป็นโซเชียลนะครับคือคือเป็นรวมเป็นแหล่งรวมของทุกคนที่เข้ามาอยู่นะครับผมนะเราก็ไปโพสต์นะที่กลุ่มเกี่ยวกับการหาเงินเราจะได้กลุ่มคนที่เขาสนใจการหาเงินนะถ้าเราไปโพสต์ที่กลุ่มเกี่ยวกับการ์ตูนนะบางคนไม่ไม่ได้ต้องการที่อยากหาเงินเขามีเงินแล้วเขามีงานแล้วเขาไม่ได้มีปัญหาการเงินเขาไม่อยากมีเงินเพิ่มอะไรก็ตามของเขาเนาะเขาแค่อยากดูการ์ตูนแต่เรานั้นไปโพสต์นั้นก็กลายเป็นว่าเราเป็นสแปมหมายถึงว่าเราทำผิดกฎของกลุ่มนั้น โดนกลุ่มโดน แอดมินของกลุ่มนั้นเตะทิ้งไปนะครับฉะนั้นก็ถ้าเราอยากไปโพสต์ก็ ให้เราเลือกกลุ่มที่มันเกี่ยวข้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือถ้าเกี่ยวกับการหาเงินก็ไปโพสต์ที่กลุ่มเกี่ยวกับการหาเงินหารายได้เสริมนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคทุกคนนะก็เดี๋ยวเราจะมาถอนนะยี่สิบบาทนะครับกดแรกเลยนะยี่สิบบาทกดปั๊บเลยนะนี่ทุกคนนะเงินเข้ามาทันทีนะครับยี่สิบบาทนี่ทุกคนกลายเป็นยี่สิบเอ็ดบาททุกคนนะก็ประมาณนี้เลยทุกคนนะคือสามารถถอนได้จริงแล้วก็เงินเข้าไวมากทุกคนนะ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นอีกทุกคนนะไปร่วมได้นะเพราะว่าทางแอป TrueMoney จัดกิจกรรมเยอะมากอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็คือกิจกรรมการแนะนำให้คนมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TrueMoney เนาะตรงนี้ก็จะได้สูงสุดอยู่ที่สามสิบบาทต่อหนึ่งคนนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูการรับอั่งเปากันต่อนะครับ โอเคทุกคนนะวิธีการรับโค้ดอั่งเปาให้เรามาที่ช่อง YouTube ANC Studio นะครับแล้วก็เข้ามาในช่องนะครับใครที่ไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วก็กดที่และอีกสองลิงก์ที่ตรงนี้เลยนะกดเข้าไปจะมีลิงก์สามลิงก์โผล่เข้ามาลิงก์แรกเป็นลิงก์ของเพจ ANC Studio ลิงก์ที่สองเป็นลิงก์ของของแชทของเพจลิงก์ที่สามเป็นลิงก์ของเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปาให้เรากดที่เว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปาแล้วก็ให้เราทำการกรอกโค้ดอั่งเปาตามผมได้เลยนะครับโค้ดอั่งเปาโค้ดนี้ในคลิปนี้ประกอบไปด้วย S J A สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ T E นะครับ S J A สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ T E นะครับจากนั้นให้เรากดปุ่มคำว่า Search ไปได้เลยนะครับผมนะก็ถ้าโค้ดถูกต้องจะพามาที่หน้าซองอั่งเปาให้เรารีบกดซองอั่งเปาไม่ให้เรารีบกรอกเบอร์ truemoney Wallet ตรงช่องนี้แล้วก็ทำการรับซองเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าคุณทันนะครับเงินยังไม่เงินในซองยังไม่หมดนะคุณก็จะได้รับเงินเข้ามาทันทีนะครับแต่ว่าถ้าหมดแล้วคุณสามารถตรวจสอบได้ว่าเออมันหมดจริงหรือเปล่าเป็นซองเก่าหรือเปล่าก็ดูได้ตรงนี้นะครับตั้งแต่ผมจัดกิจกรรมนี้มานะผมไม่เคยทำ ผมไม่เคยเอาซองเก่ามาหลอกคนดูเลยทุกคนนะก็ถามว่าใครที่ มีอคติยังไงก็สามารถตรวจสอบได้ตรงนี้ทุกคนนะทุกครั้งที่ผมทำซองอั่งเปาก็มาดูได้ตรงนี้เลยนะครับผมนะโอเคทุกคนนะครับหวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆกันทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับที่เคยติดตามแล้วก็เคยมารับซองอั่งเปาแล้วก็ได้รับจริงนะครับฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้ ให้คำตอบกับคนที่คิดว่าผมเอาซองเก่ามาแจกนั่นเองนะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ